โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงจัดพิธีไหว้ครูและครอบครูโขน-ละคร ในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปี พร้อมสืบสานการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่
พันโทสมชายกาญจนมณี รองเลขาธิการพระราชวัง เป็นประธานในพิธีไหว้ครู และครอบครูโขนละครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปี การก่อตั้งโรงมหรสพหลวง ณ โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง โดยมีนายสุภชัยจันทร์สุวรรณ ศิลปินแห่งชาติ เป็นประธานนำประกอบพิธีไหว้ครู และครอบครูโขนละคร โดยมีศิลปินนักแสดงที่มีชื่อเสียงของไทยเข้าร่วมพิธีอาทินันทวันเมฆใหญ่ สุวรรณปิยศิริ สุทธิพงษ์วัฒนจัง ณัฐฐาลอย มาตราไพหิรัญ ณัฐนีสิทธิสมาน นนทิยาจิวบางป่า ชายพิสาสวนศรี ต้อมนิรัตน์ ศิลปินจาก The Golden Song และคณะนักแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุง และนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ อาทิโรงเรียนวัดพุทธบูชา โรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริยาราม โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต เข้าร่วมพิธีไหว้ครู และครอบครูเพื่อน้อมระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อบูรพาจารย์ และครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และมอบสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุด ให้ตามปรารถนาแก่ศิษยานุศิษย์ อีกทั้งเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที และเป็นสิริมงคล ทั้งนี้ปัจจุบันศาลาเฉลิมกรุงยังจัดกิจกรรมการแสดงหลากหลาย และเป็นสถานที่จัดการแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาติ รวมถึงนำเสนอการแสดงชุดสินไทย จัดแสดงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ รอบ สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และ สิบหกนาฬิกา ณ โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ผู้สนใจชมการแสดงสามารถซื้อบัตรได้ที่ศาลาเฉลิมกรุง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง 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 สี่ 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 เก้า เก้า กรวรรณชัยเดชรายงาน